สวัสดีค่ะ ยายปาจ้า วันนี้ยายปาจะมาทำหมูยอเนาะนะคะยายปาก็เตรียม เครื่องไว้ครบแล้วนะคะ มีหมูสับนะคะ เดี๋ยวยายปาจะเอาไปบดอีกเนาะนะคะ เป็นหมูบดนะคะนะคะที่ซื้อมานะคะ เอ่อห้าร้อยกรัมเนาะนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะสองช้อนโต๊ะเนาะนะคะ แล้วก็มี ผงฟูนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะนะคะ แล้วก็มีแป้งมันนะคะสองช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็มีเกลือแล้วก็ผงนัวอย่างละหนึ่ง ผงนัวนี่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชานะคะเกลือหนึ่งช้อนชานะคะพริกไทยนะคะ และตามความชอบจากพริกไทยใครชอบมากก็ใส่มากใครชอบน้อยใส่น้อยได้เนาะนะคะยายปาก็ จะชอบกินแบบออกรสจัดๆหน่อยเนาะนะคะก็ใส่พริกไทยดำนะคะ แล้วก็มี น้ำตาลทรายเนาะนะคะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะ เราจะนำส่วนผสมนะคะทั้งหมดเนาะเอามาเทรวมกันหมดเลยนะคะ ยายปาทำนี่ทำเป็นหมูยอนะคะแต่ว่ายายปาก็จะแบ่งเป็นทำลูกชิ้นด้วยเนาะนะคะ คือใส่สูตรเดียวกันเลยนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวยายปาจะใส่หมูบดลงไปนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวยายปาก็จะเอาพยางนะคะ พลาสติกเนาะคลุมนี่นะคะแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นประมาณห้านาทีสิบนาทีนะคะ ยายปาก็เตรียมนี่นะคะ เอาไว้เนาะมันก็หลายปีแล้วเด้อพี่น้องนี่ซื้อไว้คุ้มค่าจริงพี่น้องเอาไว้สำหรับห่อนะ แล้วก็กระดาษฟอยล์จ้ะ เอาวางไว้บนนี้เลยนะคะ ห่อง่ายๆเนาะ ยายปาก็จะใช้น้ำมันพืชสักนิดนึงเนาะนะคะ ตอนเวลาแกะจะได้ไม่ไอ้นี่นะคะพี่น้อง จะได้ไม่ค่อยตะปุ่มตะป่ำเท่าไรไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไรนะคะเนี่ยนะคะ มันจะได้เสมอกันเลยนะคะพี่น้องถ้าใช้ตัวนี้เนาะนะคะ จะแน่นเป๊ะเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะแล้วก็ม้วนเลย ม้วนหัวม้วนท้ายค่ะ นี่นะคะ เห็นบ่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่นะก็จะได้ประมาณห้าแท่งนะถ้าห้าร้อยกรัมเนาะนะคะแต่เนี่ยยายปาจะขยักไว้ทำลูกชิ้นเนาะนะคะก็จะได้สี่แท่งนะคะ เดี๋ยวยายปาก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ยายปามีซึ่งเล็กๆเนี่ยเนาะนะคะ ซื้อมาจากห้างนะคะราคาก็ไม่แพงเนาะนะคะ เหลืออันเดียวนะคะยายปาก็เลยนี่นะคะเราก็เอาเนี่ยนะคะมาวางเรียง เรียงในซึ่งเนาะนะคะบางคนก็เอาไปใช้ต้มก็ได้นะคะ บางคนก็เอาไปต้มเนาะนะคะ สี่แท่งพอดีนะคะ มีสองชั้นนะคะแต่ยายปาจะใช้ชั้นเดียวเนาะนะคะยายปาก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะตั้งไฟแล้วเนาะนะคะ ก็ไป สั้นไปวางนะคะ ปิดฝานึ่งประมาณ สิบนาทีก็ได้เนาะนะคะแล้วแต่นะคะดูเอาเนาะ พูดผิดนะคะไม่ใช่สิบนาทีเนาะพี่น้องสามสิบนาทีนะคะหนึ่งนะคะใช้เวลาสามสิบนาทีเนาะนะคะขออภัยเนาะพูดผิดไปนะคะ หนึ่งใช้เวลาสามสิบนาทีนะคะให้หมูสุกเนาะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยายปาขอแก้ก่อนเด้อพี่น้อง อาจจะบ่สวยเหมือนที่เขาทำขายนะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายปาจะหั่นนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะคะ หอมมากเลย เสร็จแล้วค่ะหมูยอนะคะของยายปาเนาะนะคะ ทำกินเองเนาะนะคะก็สีสันก็จะออกเป็นแบบนี้เนาะนะคะ ไม่ได้เป็นไม่มีสารกันบูดนะคะทำกินเองเนาะ คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ